ครับสวัสดีช่วงสายของ วันอาทิตย์นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนผมก็จริงๆก็หยุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกหยุดได้หรือเปล่าเพราะปกติก็ไม่เคยหยุดอยู่แล้วนะครับ ก็มีภารกิจแล้วก็ข้อมูลข่าวสารสำคัญที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมาอัปเดตโดยเฉพาะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และ กรณีของการจ่ายเงินเยียวยานะครับมีสองเรื่อง วันนี้การแถลงข่าวโดยสบคนะครับจะแถลงว่ามียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น อาจจะทำให้หลายคนตกใจนะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย จากมาตรการตรวจหาเชื้อเชิงรุกของเขาเนี่ย เจอคนติดเชื้อที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแค่จังหวัดเดียวนะสามร้อยสามสิบห้าคน แบ่งเป็นคนไทยประมาณร้อยต้นๆแล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยเกือบสองร้อยคนนะครับก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคน คือไม่ต้องแปลกใจนะครับยิ่งตรวจเยอะมันจะยิ่งเจอ ซึ่งจะยิ่งเป็นผลดีนะครับ เพราะเป็นมาตรการการตรวจหาเชื้อเชิงรุก รุกเข้าไปในโรงงานรุกเข้าไปในตลาดรุกเข้าไปในพื้นที่ชุมชนดีแล้วครับยิ่งตรวจยิ่งเจอผมอธิบายคุณผู้ชมมาโดยตลอดเวลาดูตัวเลขเนี่ยนะครับต้องดูทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวผสมกัน ตัวที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตรวจหาเชื้อ มาตรการตั้งรับ ก็คือพวกเรานี่แหละ พวกคนไทยพวกคุณผู้ชมพวกใครต่อใครที่ใช้ชีวิตกันปกตินะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็เจอเจ็ดสิบคน ผมทวนนะ จากเดิมเนี่ยเก้าสิบจากเดิมร้อยกว่าหมดมาเหลือเก้าสิบมาเหลือแปดสิบมาเหลือเจ็ดสิบ อันนั้นเนี่ยคือพวกเราคือกลุ่มของพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ตามจังหวัดต่างๆตัวเลขค่อนข้างนิ่งและลดลงอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขที่สองก็คือมาตรการเชิงรุกอย่างที่สมุทรสาครเมื่อวานเนี้ยที่เจอสามร้อยสามสิบห้าคนคือยิ่งตรวจมันยิ่งเจออยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องดีตัวเลขที่สามก็คือหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายยิ่งเจอแสดงว่าไปจับได้ คุณผู้ชมครับถ้าบอกว่าตัวเลขหลบหนีเข้าเมืองเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ขอว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อ เป็นศูนย์เนี่ยคือศูนย์ไม่ไปจับ หรือไม่มีการทำงานเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการรายงานตัวเลขว่าเกิดการหลบหนีเข้าเมืองและจับได้เนี่ยเป็นเรื่องดีครับ และอันสุดท้ายอันนั้นหายห่วงอยู่แล้วก็คือ เอส คิว State Quarantine บินมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้าสู่ระบบการกักตัวนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมสรุปผู้ชมแบบนี้ว่าวันนี้ตัวเลขมันจะน่าตกใจหน่อยนะครับดีไม่ดีอาจจะไปถึงสี่ ห้า หกร้อยซะด้วยซ้ำไปสี่ ห้า หกร้อยนะครับเพราะสมุทรสาครจังหวัดเดียวเนี่ย ล่อไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยกว่า หลายจังหวัดดีขึ้นนะครับอย่างระยองแบบนี้เมื่อวานเหลือคนติดเชื้อสี่คน หลายจังหวัด ไม่พบผู้ติดเชื้อติดต่อกันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับเป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์ เราก็ต้องให้กำลังใจกันตรงนี้ด้วย จังหวัดทั่วไปฟังดีๆนะฮะที่ไม่ใช่สมุทรสาคร กรุงเทพนนทบุรีที่เขาต้องตรวจสอบเชิงรุกเนี่ยนะครับ ตัวเลขน้อยลงหมดแล้วครับ เนี่ยอย่างกลุ่มผมเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเราอยู่ต่างจังหวัดเราทำมาหากินเราทำงานกันตามปกติ กลุ่มของเราเนี่ยมันอยู่กลุ่มแรกตัวเลขลดลงทุกวันวันนี้ผมก็เชื่อว่าลดลง แต่ที่มันจะไปเยอะเนี่ยมันไปเยอะในกลุ่มที่สองก็คือการตรวจเชิงรุกอ่ะ เข้าไปหาในชุมชนเข้าไปหาในโรงงานเข้าไปหาในที่ไหนก็ตามอันนี้มันเยอะอยู่แล้วโอเคนะผมอัปเดตเรื่องของสถิติการติดเชื้อคือเดี๋ยวเนี่ยคุณผู้ชมไปเห็นตัวเลขว่าหูทำไมมันเยอะอีกแล้วเนี่ยกลับมาเยอะอีกแล้วเนี่ยต้องแยกออกเป็นสี่ก้อนนะครับให้ชัดเจน มันน้อยสิครับมันจะไม่ดี หมายถึงไอ้ตัวเลขตัวแรกเนี่ยตรวจหาในประเทศเนี่ยอันนี้น้อยก็ดี แต่อันที่สองการตรวจเชิงรุกเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งไม่ดีนะครับเพราะมันไม่สะท้อนความเป็นจริงมันต้องตรวจเยอะๆล่าสุดผมเข้าใจว่าสมุทรสาครเนี่ยตรวจเอาแบบเชิงรุกเนี่ยนะครับไปแล้วประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะผมดูจากตารางของเขาเองนะครับ สี่หมื่น กว่าคน การตรวจสอบตรวจสอบเชิงรุกต้องทำครับ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีกเพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยมันติดเชื้อบ้างคนพม่าที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยมันเยอะนะครับ สองล้านคนเนี่ยทั้งทั้งในแล้วก็นอกระบบประมาณสองล้านคนนะ อ่ะทีนี้ผมจะพูดเรื่องของการเยียวยา แล้วก็มีจะใช้คำว่าเป็นเทคนิคก็ได้นะครับคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่ จะไม่ได้รับเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ สองอายุไม่ถึงสิบแปดปี สามคนที่มีรายได้สูงอันนี้ไม่รู้จะวัดยังไงนะฮะรายได้สูง และสี่ก็คือกลุ่มผู้ประกันตนที่ได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคม ไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปตีความว่าเป็นมาตราสามสิบสามนะ เพราะเขาใช้คำว่ากลุ่มผู้ประกันตนที่ได้รับความช่วยเหลือจากประกันสังคมเขาจะไม่ให้ ผมก็เลยรอลุ้นในที่ประชุมคอรอมออีกสักนิดหนึ่ง ว่าเขาจะให้หรือเปล่า สำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ ถูกลดวันทำงานถูกลดเวลาทำงานถูกลดเงิน โอ ที เขาจะได้รับหรือเปล่า ผมยังลุ้นอยู่เพราะเขาใช้คำพูดอ่ะคุณผู้ชมฟังดีๆเนี่ย ไม่งั้นเขาต้องเขียนลงไปเลยว่าเป็นกลุ่มมาตราสามสิบสาม ผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้ความหวังแต่ผมก็ต้องมีความหวังผมก็ต้องสู้กับคุณผู้ชมในกลุ่มมาตราสามสิบสามที่มีทั้งหมดสิบเอ็ดล้านคน ไม่งั้นเขาก็ใช้คำว่ามาตราสามสิบสามสิครับแต่เขาใช้คำว่ากลุ่มผู้ประกันตนที่ได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคม สมมุติว่ากลุ่มผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือล่ะ เช่นถูกลดวันทำงานรายได้ลดลงเช่นถูกลด โอ ที รายได้ลดลง มีหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่านี่เป็นสี่กลุ่มที่พวกเขาบอกว่าที่รัฐบาลบอกว่าจะไม่ให้จะไม่ให้ ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณอนุชาบูรพชัยศรีซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าโฆษกรัฐบาลเนี่ยออกมาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะช่วยได้ประมาณสามสิบ ถึงสามสิบห้าล้านคน สามสิบถึงสามสิบห้าล้านคนโดยบอกว่ามีงบประมาณอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทคือคุณอนุชาต้องพูดให้ชัดนะครับ จะมาบอก สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนได้ยังไงถ้าบอกว่างบประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านคนละ เจ็ดพัน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ท่านช่วยได้สามสิบล้านเท่านั้นแหละไม่มีแหละครับอีกห้าล้านเป็นสามสิบห้าล้านเพราะเอาตัวเลขเนี่ยยอดรวมมาคูณมาหารแล้วเนี่ยนะครับยังไงมันก็ไปไม่ถึงสามสิบห้าล้าน ผมย้ำแล้วผมเรียกร้องยังมีลุ้นมีหวังในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ถ้าท่านยอมเพิ่มมาอีก แปดหมื่น ล้านนะครับ จาก สามสิบล้าน ท่านจะสามารถช่วยได้สี่สิบล้านคนเพราะจากเดิมใช้งบ สองแสนหนึ่ง บวกเข้าไปอีก เจ็ดหมื่น ล้านไม่ใช่ แปดหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้านเท่านั้น ท่านจะมีงบ สองแสนแปดหมื่น ล้านท่านจะสามารถช่วยคนได้สี่สิบล้านคน สี่สิบล้านคนผมว่าเกือบครบแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คนที่มีอายุไม่เกินสิบแปดปีในบ้านเราเนี่ยนะครับ สิบห้า สิบหก ล้านคนนะ จากหกสิบหกลบประมาณ สิบห้า สิบหก ล้านเนี่ยก็เหลือห้าสิบ ห้าสิบล้านตัดกลุ่มข้าราชการพนักงานและวิสาหกิจคนที่รวยๆมีรายได้สูง และมาตราสามสิบสามที่ไม่ได้รับผลกระทบมันก็มี ผมว่าตัดไปสามกลุ่มเนี่ยหายไปอีกสักสิบล้านเหลือสี่สิบล้านมีความเป็นไปได้สูงว่าจะได้รับการช่วยเหลือกันทุกคน นะ เพราะนั้นเนี่ยคุณอนุชาเวลาบอกว่าใช้งบ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านแล้วจะช่วยได้สามสิบถึงสามสิบห้าอย่ามาพูดสามสิบห้าครับมันไม่ถึงหรอกครับ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านช่วยได้สามสิบล้านคนผมเรียกร้องตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าควรอัดลงไปเลย สองแสนแปดหมื่น ล้าน มันจะช่วยได้สี่สิบล้านคนแล้วจะมีกลุ่มมาตราสามสิบสาม ที่ ได้รับผลกระทบผมอธิบายแบบนี้กลุ่มมาตราสามสิบสามบางคนก็ไม่กระทบนะ บางคนก็กระทบ เพราะฉะนั้นมาตราสามสิบสามต้องแบ่งคนที่ได้รับผลกระทบออกมา เพื่อให้เขาได้รับความช่วยเหลือมีกลุ่มลูกจ้างพนักงานเอกชนพนักงานออฟฟิศมาตราสามสิบสามที่ไม่กระทบอะไรก็เยอะนะ ก็เยอะเขาทำงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่มีความแข็งแรงมีสวัสดิการดูแลเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ออกมานะ มีคุณผู้ชมหัวเราะเข้ามาว่าพูดไปเรื่อยไม่คำนวณเงินที่เหลือ รัฐบาลมีเงินนะครับผมยืนยันนอนยันตรงนี้เลยเขามีเงิน แต่พลเอกประยุทธ์พูดมาโดยตลอดว่าเขาระวังเขากลัวคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ เขากลัวเงินกู้ก้อนนี้มันจะหมด ตอนนี้เงินกู้ใช้ไปแล้วเนี่ยนะฮะห้าแสนหนึ่งหมื่นล้านนะเงินกู้ล้านล้านเนี่ยเหลืออยู่สี่แสนเก้าหมื่นล้านแล้วมีงบกลางของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยอีกประมาณแสนแสนกว่าล้านอีกประมาณแสนกว่าล้านรวมเนี่ยตอนนี้เขามีเงินสดในกระเป๋าเนี่ยนะพร้อมใช้เนี่ยนะหกแสนล้านนะครับ แต่พลเอกประยุทธ์กลัว กลัวว่าสมมุติว่าช่วยไป สมมติว่าช่วยไปสักสามแสนล้าน เขาจะเหลือเงินในกระเป๋าแค่สามแสนล้านจากหก ออกไปสามเหลือสามเขากลัวว่าโควิดมันจะไม่จบไง และที่สำคัญเขากลัว ว่าหนี้สาธารณะเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้น คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ ถ้าใช้เงินกู้ล้านล้านนี่หมดนะ ตอนนี้เหลือประมาณสี่แสนกว่าล้านเนี่ยนะใช้ล้านล้านนี่หมดนะครับ หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของเราน่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันคือประวัติศาสตร์มันคือการสร้างหนี้ที่เกินกรอบวินัยการเงินการคลัง ไปแล้วนะครับจะเป็นแบบนั้นแล้วแผนของพลเอกประยุทธ์ในงบปีหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด อีกสี่ปีเนี่ยก็จะกู้ปีละประมาณเจ็ดแสนล้าน เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดก็จะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นไปอีก สองจุดแปด ล้านล้านบาทเห็นไหมฮะ เขาสร้างหนี้มาตลอดเจ็ดปี ตอนนี้มันมาถึงปลายทางแล้วเรื่องของหนี้เนี่ยนะครับ เขาก็กลัวแล้วนะจากที่ก่อนหน้านี้ใช้เงินกันเต็มที่โดยเฉพาะการใช้เงินเพื่อการลงทุนน่ะการทำโครงสร้างถนนหนทางต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้มาเจอโควิดเข้าไปอีกนะ เอาตรงนี้นะผมพูดให้เห็นภาพเพื่อให้เกิดความชัดเจนก่อนทีนี้ วันนี้วันที่สิบแปดนะฮะอีกสองวันมันมีความสำคัญเกิดขึ้นสำหรับที่ว่างอีกหนึ่งล้านสามแสนคน เพราะว่าอีกสองวันก็คือวันที่ยี่สิบอ่าคุณผู้ชมตั้งใจฟังนะฮะ อันนี้สำคัญเป็นเทคนิคเลย วันที่ยี่สิบ มกราคมนี้เนี่ยกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเก็บตก อีกหนึ่งล้านสามแสนคน อีกหนึ่งล้านสามแสนคน ด้านหนึ่งเราต้องพึ่งตัวเองนะฮะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคว้ามันมาให้ได้ ผมแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้ เพราะโครงการคนละครึ่งเนี่ย การลงคนละครึ่งได้มันเหมือนกับได้สองต่อนะ เพราะ คุณ จะได้เงิน เจ็ดพัน คุณจะอะไรอ่ะเหมือนกับคุณได้ลงทะเบียนรับเงิน เจ็ดพัน ไปด้วยอ่ะ เพราะเขาบอกแล้วว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงิน เจ็ดพัน เขาโอนเข้าเลย ส่วนคนที่มีโครงการคนละครึ่ง ถ้าเป็นผู้มีรายได้น้อยเขาโอนให้ได้เลยท่านไม่ต้องลงทะเบียนเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่มีคนละครึ่งไปแล้วเนี่ยดีใจด้วย ดีใจด้วยนะ สำหรับคนที่ลงคนละครึ่งไปแล้วดีใจด้วย ทีนี้สำหรับวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้นะ คนอีกล้านสามเนี่ยลงให้ได้นะครับ สมมุติว่าท่านลงคนละครึ่ง อีกล้านสามซึ่งเป็นรอบเก็บตกได้เนี่ยหนึ่งท่านจะได้เงิน สามพันห้าร้อย ในกระเป๋าละนึกออกไหมฮะ เนี่ย สามพันห้าร้อย ในกระเป๋านะ แต่ท่านต้องใช้เงินแบบว่าออกครึ่งหนึ่งรัฐช่วยออกครึ่งหนึ่งในการซื้อของ แล้ว ท่านก็มีสิทธิ์จะได้รับเงินอีก เจ็ดพัน นึกออกไหมฮะ เจ็ดพัน บวก สามพันห้าร้อย สรุปแล้วสองเดือนนี้ท่านจะได้เงิน หนึ่งหมื่น เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพัน บวก สามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เยอะไหมล่ะเยอะไง นาทีนี้อ่ะวันนี้วันที่สิบเจ็ดครับขออนุญาตจำวันหลงหลงลืมลืมนะครับพรุ่งนี้สิบแปดวันอังคารสิบเก้า ยี่สิบวันพุธนะครับอ่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมช่วยแก้ให้ผมก็แจ้งบางครั้งหลงหลงลืมลืมวันนะครับผมเป็นประเภทแบบทำงานใช้ชีวิตแบบทุกวันเหมือนกันนะไม่รู้จักเท่าไหร่ละครับวันเสาร์วันอาทิตย์วันธรรมดาเนี่ย เอ่อเอางี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านลงคนละครึ่งได้ในวันที่ยี่สิบนี้ในวันที่ยี่สิบ ท่านจะได้ สามพันห้าร้อย และท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้อีก เจ็ดพัน เลยนะครับเพราะเขาบอกแล้วว่าคนละครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มปุ่มขึ้นมานั่นแหละ ก็กดยืนยัน ว่าท่านจะเอาเงิน เจ็ดพัน ไหม แล้วเขาก็จะไปตรวจสอบท่านว่าท่านมีรายได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งตรงนี้แหละที่ผมเป็นกังวลว่าว่าเขาจะเอาอะไรไปตรวจสอบโอเคนะฮะเพราะนั้นเนี่ยคนละครึ่ง คนที่มีอยู่แล้วก็สบายใจ ส่วนคนที่ยังไม่มีท่านเซิงเลยครับวันพุธนี้ วันพุธนี้ ส่วนกลุ่มที่นอนมาที่สุดก็คือสวัสดิการแห่งรัฐคนที่ถือบัตรคนจนสิบสี่ล้านกว่าคน โฆษกรัฐบาลบอกว่าได้ทุกคน ได้ทุกคนเพราะจัดว่าเป็นคนมีรายได้น้อยอยู่แล้วนะได้ทุกคน กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอู้ฟู่ที่สุดนะฮะ เออก็จะมีเงินใช้เยอะหน่อยเพราะปกติเนี่ยท่านก็ได้เงินอุดหนุนทั้ง เงินซื้ออะไรอ่ะไอ้เงินช่วยเหลือค่าครองชีพอ่ะบางคนได้สองร้อยบางคนได้สามร้อย เงินช่วยค่าน้ำอีกอ่ะช่วยค่าไฟอีก และรัฐเนี่ยเพิ่งให้แถมไปอีกเป็นของขวัญปีใหม่มกราห้าร้อยกุมภาห้าร้อย แล้วก็แล้วก็มีนาอีกห้าร้อย ปกติก็รับกันอยู่เกือบเกือบพันอยู่แล้วนะครับ เกือบเกือบพันต่อเดือนเพราะนั้นเนี่ย ถ้าท่านมาได้ เจ็ดพัน นี้อีกโอ้โหท่านก็นู่นแหละครับประมาณ แปดพัน รวมๆของกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ได้เงินใช้เดือนละ แปดพัน เนี่ยผมว่าอยู่ได้เลยนะ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเฮ้ยได้เงินใช้เพิ่มอีกเดือนละประมาณ สี่พัน เนี่ย ผมว่าก็ช่วยมาได้เยอะ กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐจะ เจ็ดพัน เข้าบัตรคนจนเลยครับใช่ครับแต่ผมถึงบอกว่าบัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยปกติท่านได้เงินช่วยเหลือรายเดือนอยู่แล้วชุดหนึ่งถูกไหมฮะแล้วมาได้ของขวัญปีใหม่เดือนละห้าร้อยสามเดือนมกราคมกุมภามีนาแล้วมาได้อันนี้อีกมันก็เป็นเงินสามก้อนนะก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยท่านจะได้รับประมาณ แปดพัน กว่า แปดพัน ประมาณ แปดพัน น่ะแต่คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้นะฮะเขาไม่ให้ ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้ คนละครึ่งเนี่ยมันเป็นนัยยะของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับก็คือประชาชนออกครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่ง ไปช่วยกระตุ้นซื้อของให้กับพี่น้องที่ทำร้านทั่วไปอะครับนึกออกไหมฮะ คนละครึ่งกับสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ซ้ำกัน สองกลุ่มนี้เขาไม่ให้ซ้ำกัน เพราะนั้นเนี่ย คนละครึ่ง คนที่เข้าถึงคนละครึ่ง และเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นคนกลุ่มที่มีรายได้น้อยจะได้รับเงินเยอะที่สุดนะครับผมคำนวณให้แล้วเมื่อกี้เนี่ยก็ เจ็ดพัน บวก สามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าร้อย อ่ะ เจ็ดพัน บวก สามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าร้อย สองเดือนก็ตกเป็นเงินช่วยท่านเนี่ยเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาท คนที่จะได้เงินสูงสุดถ้าสมัครผ่านก็คือคนที่เข้าถึงโครงการคนละครึ่งและคนที่ได้รับเงินจากโครงการเราชนะเบ็ดเสร็จท่านจะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย สวัสดิการแห่งรัฐรับประมาณ แปดพัน ส่วนคนทั่วไป รับประมาณ เจ็ดพัน นะ นี่คือเพราะนั้นเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเวลาผมพูดแบบนี้เราจะรู้สึกเลยว่าโอ้ยกลุ่มนั้นก็ได้ เจ็ดพัน แปดพัน กลุ่มนั้นก็ได้ แปดพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ทำไมมันได้เยอะกันไปหมดอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหม ทำไมมันได้เยอะกันไปหมดคนนั้นก็ได้เพิ่มคนนี้ก็ได้เพิ่มเอาจริงๆได้เยอะกว่า เจ็ดพัน นะครับ รวมกันไปรวมกันมาเนี่ยนะครับ ผู้สูงอายุจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับผู้สูงอายุจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาจะให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูจากทุกกลุ่มเนี่ยโอ้โหจะได้กันหมดเลย คนมาตราสามสิบสามจึงน้อยใจไงครับ ส่งสัญญาณอีกเสียงหนึ่งไปถึงรัฐบาล ทุกกลุ่มได้รับการดูแลไม่ได้ใช่ได้ไม่ใช่ได้ เจ็ดพัน นะครับ คุณผู้ชมฟังผมพูดไปแล้วเนี่ยได้ แปดพัน กว่าได้หมื่นกว่านู่น รวมๆกันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มมาตราสามสิบสามเขาจึงน้อยใจไงครับ กลุ่มมาตราสามสิบสามเขาจึงน้อยใจว่าอะไรวะของกูเนี่ยต้องรอตกงานก่อนกูถึงจะได้ เพราะคนที่ได้คนละครึ่งตกงานไหมก็ไม่ได้ตกงาน คนที่ได้ เจ็ดพัน นี้ตกงานไหมหลายคนก็ไม่ได้ตก แค่รายได้ลดอ่ะ รายได้ลดเลยได้รับการช่วยเหลือแต่คนประกันสังคมมาตราสามสิบสามตามเงื่อนไขของ ประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยนะ ที่ท่านจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ภายในเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือนเนี่ยนะท่านต้องตกงานนะ ต้องเป็นธุรกิจที่ตกงานโดยการออกคำสั่งของรัฐ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากหวังไง ว่าคำที่เขาบอกว่า กลุ่มผู้ประกันตนที่ได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคมจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ แต่ในมุมสะท้อนก็หมายความว่าคนที่เป็นประกันสังคมแต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคมควรจะได้ ถ้ารัฐบาล มาตราสามสิบเก้าได้อยู่แล้วนะครับมาตราสี่สิบได้อยู่แล้วนะครับถ้าท่านเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย นะเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะครับ สงสารคนมาตราสามสิบสาม นะครับ เป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่ส่งเงินสมทบเป็นคนที่อยู่ในระบบ แต่ได้รับการดูแลที่น้อยมาก น้อยจริงๆผมสามารถเถียงได้กับทุกคนแหละครับถ้าบอกว่ากลุ่มคนมาตราสามสิบสามเนี่ย ไม่น่าเห็นใจหรือที่รัฐทำมาถูกแล้วและผมเชื่อว่าถ้ารัฐเนี่ยดั้มขึ้นมาอีก เจ็ดหมื่น ล้านเป็น สองแสนแปดหมื่น ล้านจ่ายได้ทั้งหมดสี่สิบล้านคน มันน่าจะรวมไปถึงกลุ่มมาตราสามสิบสามที่ได้รับผลกระทบไปด้วย มาตราสามสิบสามที่ไม่ได้รับผลกระทบก็มีเยอะครับ ยังได้รับเงินเต็มอยู่แล้วก็ที่ทำงาน คนมาตราสามสิบสามที่ทำงานบริษัทดีๆนะเงินเดือนได้เหมือนเดิม และได้ work from home บางคนบริษัทก็ให้ work from home อยู่ที่บ้าน เท่านั้นเองครับเพราะนั้นพี่น้องสามสิบสามกลุ่มนี้ผมคิดว่าท่านก็ไม่ต้องเอาแต่พี่น้องสามสิบสามที่ ถูกลดวันทำงานถูกลด โอ ที ถูกลดนู่นนี่นั่นเพราะบริษัทก็อยู่ไม่ได้เพราะนายจ้างก็อยู่ไม่ได้เนี่ยเขาควรได้รับการช่วยเหลือ นะ มีคุณผู้ชมบอกว่าแอปเป๋าตังใช่ไหมฮะคนละครึ่งเข้าไม่ได้ เห็นบอกแอปล่มหรืออะไรยังไงนี่แหละนะเดี๋ยวเขาก็ส่งซ่อมไปนะครับอืม ครบถ้วนกระบวนความนะครับวันหยุดผมก็แวะมาพบกับคุณผู้ชมลุ้นกันอีกสักยกนึงครับวันอังคารนี้ในที่ประชุมครม.เขาจะเคาะกันผมก็จะพูดทุกวันนะครับเพื่อให้ได้เห็นใจกลุ่มผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามด้วยส่วนกลุ่มอื่นมีโอกาสได้รับค่อนข้างสูงคนพิการจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ อ่า กลุ่มเกษตรกรก็จัดอยู่ในกลุ่มที่รับการช่วยเหลือนะครับแต่บอกว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการเราไม่ทิ้งการรอบก่อนคือหมายว่าต้องลงทะเบียนอะไรแบบนี้ นะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ